นี่ดูนี่ดู บัว ฟังเสียงมันเฮาก่อน ฟังฟังเสียงหมาเฮาก่อน ฟังเสียงหมาก่อน อืม มันเฮามวนเนาะ
มามาผู้เดียว
ครับ เฮาเฮาเฮา เฮาเร็วเฮาเร็ว น้อยๆก็เฮาน้ำหมู
อาจารย์ มาจับหลัก สักนี้จะเลย
โอ้ ปูเอาไว้นี่มันก็ขึ้นตัวใหม่เนาะ
ผมหยอดเบิดแล้วเบิดสุดตัวแล้ว
บ่แม่นเอาโยนไว้นี่มันก็ขึ้นคือเก่าเนาะ
อืมเนี่ยมาหยอด
มันบ่อยู่ดอก
อันหมาหมาแม่เดียวกันละที่มันบอกเลข